ไอตัวนั้นเขาน่าจะแบบสาย warp หรือเปล่า อ่ะเนาะอ่ะเนาะมีการกระตุกกระตุก กระตุกเหรอกระตุกเหรอเพื่อน กระตุกเหรอกระตุกเหรอไปเอา shutdown ฟาซ่าก่อนครับ นี่ไง <laughs> ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า สาม ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
私にご命令を。
สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends แบงแบง Can you smile in the trying to the something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ comeback แล้วนะครับเพื่อนๆ ที่ผมหายไปก็คือผมทำงานนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ผมจะมารีวิว skin Fanny นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นนะครับตอน skin Fanny มา แต่ว่าเพื่อนผมส่ง skin นี้ให้นะครับ ผมก็เลยอยากจะมารีวิวนะครับ เพราะผมดูแล้วว่าแบบมันสวยมากนะครับเพื่อนๆสำหรับ Fanny skin อันเนี้ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้เล่นนะ ผมเล่นล่าสุด ผมเข้าไปดูในประวัตินะ น่าจะวันที่ สิบห้า ของเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็เล่นล่าสุดแค่ตาสองตานะครับ ก็คือโหผมไม่ได้เล่นเกมนี้แบบไม่ได้อัปดูอัปเดต ไม่ได้อ่าน patch อะไรนานมากแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิว skin Fanny นะครับ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องไอเทมเยอะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตามอัปเดตนะครับ ผมยังไม่รู้ว่าแบบไอเทมมันประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะกลับมาศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแบบผมจะเล่นแบบไอเทมแบบ patch เก่าไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่น skin นี้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าแบบ ผมเคยไปดูในรีวิวก่อนมันจะเข้าอ่ะ คือแบบเวลาโหนสลิงมันจะมีแบบ ตัวหนังสือขึ้นด้วยใช่ไหม แล้วก็แบบเอฟเฟกต์มันค่อนข้างแบบจะวิบวับวิบวับนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเล่นเองนะครับ
見せてあげる。
มา ผมอาจจะเล่นแบบเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ แบบขอเวลาศึกษานิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเข้าเลสเขา เห็นเขาว่าแฟนนีมันโดน nerf ไอ้นี่ไปนะครับ ก็คือตอนโดน stun อ่ะ มันไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอฆ่าเขาก่อน โอ้โห ผมโหนพลาดอ่ะ เออแตก <laughs> <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ โหนโหนพลาดโหนอย่างมั่วเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ถือว่าแบบกลับมาเล่นก็แบบโดน first blood ไปเอ้ยเราโดน first blood หรือเปล่าเมื่อกี้ หรือว่าเพื่อนโดน ไม่เป็นไรผมจะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับเพื่อนๆ ฮ่าเก็บซากได้ตัวหนึ่งไปดีกว่า โอเค เราฆ่าได้ตัวหนึ่งครับ ถือว่ายังเก็บซากได้ดีอยู่นะครับสำหรับแฟนนีของผมเอ๊ะไหนดูเวลาโหนดีๆดิ เนี่ย โอ้โห มันมีขึ้นคำว่า love นะครับ ซึ่งผมโหนไม่โดนไง ผมเกาะไม่โดนไง จะโดนเพื่อนด่าหรือเปล่าเนี่ย แต่เพื่อนไม่น่าด่านะครับ เพื่อนเราน่าจะแบบใจดีนะครับตอนนี้ ไม่ชินเลยฮะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ชินเลยอะจริงๆ คือแบบผมเล่น อาร์ โอ วี นะครับ ช่วงนี้แบบก็ฝึกฝึกเล่น อาร์ โอ วี อยู่นะครับ อาจจะแบบมีบางครั้งที่แบบอาจจะทำคลิป อาร์ โอ วี บ้างนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เอาลูกปากกาดเขาเอาไอ้นี่หรือเปล่าจ้าเอ๋เพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอะไรวะเนี่ย ผมช้ามาก แล้วเนาะเขาวาร์ปใส่เราด้วยแฮะ ได้ได้ โอ้โห เกือบตาย ผมขอแบบยึดหลักการก่อนว่าแบบหลักการการเล่นแฟนนีมันคือยังไงวะเนี่ย นี่แบบมาทำคลิปรีวิวแต่ว่าเล่นไม่เป็นเหรอ <laughs> หน้าขายหน้า เอ้ย โหได้อยู่นี่หว่า คือแบบแฟนนีโหดๆของ SAY 72 อันนั้นคือแบบมันไม่มีอยู่แล้วนะ มันไม่มีอยู่ในตัวของผมแล้วนะ <laughs> ผม timing ฟาร์มมันฟาร์มยังไงวะเนี่ย ผมฟาร์มผมจนสุดในทีมมากโอ้เกือบจนสุดในทีมนะครับ เหมือนแบบ timing ฟาร์มผมแบบมันฟาร์มไม่เป็นแล้วอะต้องแบบเรียนรู้ใหม่เยอะเลยครับสำหรับเกมนี้ ถ้าเกมเศรษฐีอะผมโหดเลย <laughs> มาเล่นกับเพื่อนก่อนไอตัวนั้นเขาน่าจะแบบสาย warp หรือเปล่าอ่ะเนาะอ่ะเนาะมีการกระตุกกระตุก กระตุกเหรอกระตุกเหรอเพื่อน กระตุกเหรอกระตุกเหรอ <laughs> โอ้โหนเป็นอยู่นี่หว่า ถึงจะโหนผิดโหนถูกก็เถอะ ไม่เป็นไร โอ้โหข้างบนอย่างเยอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเกินเกิน <laughs> เอ้ยเพื่อนเราเก่งอยู่ ให้เพื่อนเราแบกนะครับ ตานี้ แต่ว่าเราจะลาดได้หรือเปล่าเอ้ยเก็บซากเก็บซากจังหวะเก็บซาก <laughs> จังหวะเก็บซากครับ นี่ไง โอเคกลับบ้าน เราเก็บซากเพื่อนเราก็พอเอ้ยแต่ชูเราตึงอยู่นะครับ ให้ชูเราแบกก็ได้นะครับ เราแค่แบบ ไม่ต้องไอ้นี่เยอะโอ้ยแต่ฟาซ่าเขาฆ่ารัวๆเลยนะโอ้ยเพื่อนปิงเหรอ ขนาดเพื่อนปิงยังโหดอ่ะ เพื่อนปิงสองร้อยยังโหดอ่ะ เราปิงสิบสี่อ่ะ แต่ว่าเราช่วยเพื่อนไม่ได้เลย โอ้โหเพื่อนได้ค่ายแล้วนั่นน่ะไปเอา shutdown ฟาซ่าก่อนครับ นี่ไง <laughs> โอ้โหฉากเอ้ยช็อตเมื่อกี้ผมอยากเท่อะบอกเลย แบบมันเริ่มมาแล้วครับมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มแบบเริ่มรู้จังหวะสลิงแล้ว มันต้องแบบใช้ความรู้สึกนะครับ Fanny เพื่อนอย่าเพิ่งตายกันหมดนะ เออ เราเกือบตาย ไปดีกว่า เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายป้อมผมป้อมผมสิป้อมผมป้อมผม โอ้โห แค่นี้ผมก็โหนไม่โดนแล้วอ่ะ โอ้ยเกือบตาย ฟาซ่าแรงมากเห็นเขาบอกว่าถ้าแฟนนีโดนสตันอ่ะมันจะหยุดเลยใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเพื่อนเราก็มีแบบสายแยกดันนะครับ เดี๋ยวตรงไฟเราค่อยแบบเข้าไปเก็บเก็บทีละตัวเก็บทีละตัว ผมแบบผมรู้สึกว่าแบบ มันเริ่มมาแล้วว่ะจังหวะสลิงจังหวะโหนว่ะเริ่มมาละไปเลย เอาโอ้โห ได้ได้ได้ โอ้โหนเป็นเหมือนกันนะเนี่ยแฟนนีเนี่ย โอเคไปไฟใหม่ <laughs> กลับบ้านแล้วก็ไปไฟใหม่จังหวะคีปชนพอดี เดี๋ยวไปล้วงให้เพื่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> speed มันเร็วเกิน <laughs> พุ่งทะลุไปเลยเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย โอ้ย ไม่ตายฮะเขาไม่ตายอ่ะ เรามีชูอยู่ครับชูน่าจะเตะตายทุกตัวนะครับตอนเนี้ย แต่เขาอยากได้กลางมากๆเลยฮะฝั่งนู้นอ่ะ Energy ผมไม่น่าพอนะครับเฮ้ยเพื่อน นี่ไงลาดไปดิเพื่อน thank you มากโอ้โหทีเวิร์กมาก เอ้ยไซมันไซมันเออเอาดิเอาดิ เอ้ยชูออกได้สวยที่เหลือเราก็แค่รอให้เพื่อนรับ skill ไปหมดแล้วเราก็บินไปเก็บงานแบบ cool ๆเก็บงานแบบ cool ๆฮ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน้องเล่นแฟนนีเป็นนะเว้ยแต่โหนมั่วเฉยๆหรอก <laughs> เอ้ยบามอนบามอน บามอนเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวชนอากาศอากาศ โอ้ตายแน่เลยเรา เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสองหนึ่งวิหนึ่งวิศูนย์ โหนไปไม่ถึงกลับบ้านดีกว่า เอาว่ะผมเริ่มแบบจังหวะแบบการโหนผมมาแล้วลองสี่เส้นไปปั๊บดิโอ้โห เกาะไม่ติด <laughs> เพิ่งจะโม้ไปเมื่อกี้เองจังหวะเริ่มมาแต่เกาะไม่ติดนี่ ต้องไปช่วยลิงแล้วครับ ลิงเพื่อนรอเราด้วยเรากำลังไปช่วยนาย ถึงจะไปไม่ทันก็เถอะ อ๋อมันโดนสตาร์ทแบบนี้เลยนี่เองนะครับ แฟนนี่แพทนี้ เออฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาสโลว์ให้เพื่อนเพื่อนเอามัน ตีธรรมดาตีธรรมดา ฮ่าได้ก่อเกิดมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมเล่นเล่นเป็นแท้งแล้วกันนะครับผมต้องไปไฟท์กับเพื่อนแล้วแบบนี้ สับสดนี่ไงเจอสับสดไปดี ไฟเดียวออก ไฟเดียวออก <laughs> จริงๆอยู่ต่อได้ครับ แต่ว่าไม่น่าจะฆ่าเขาได้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนเตะได้ปะล่ะอุ้ยสวยเพื่อน จังหวะลัดไม่ได้ โอ้โหได้แค่ก่อเกิดนะครับไม่เป็นไร คือแบบผมช้ามากเลยอ่ะจริงๆจังหวะเมื่อกี้ผมควรแบบปั่นติดตรงป้อมอีกฝั่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะน่าจะทำแบบนั้นแต่ว่ามือมันไม่ไปอ่ะ <laughs> คือในหัวมันคิดนะว่าแบบจะปั่นตรงนั้นน่ะแต่มือมันไม่ไปอ่ะครับเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมแบบการไม่ได้เล่นนาน ผู้ชิออน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เออจะแลกก่อนสักตัวไม่ได้ <laughs> ตายจริงๆผมสามารถทำให้แบบผมเกิดได้ภายในหนึ่งวินะครับเราดูนะครับหนึ่งเป็นไงผมแบบเกิดภายในหนึ่งวิอะครับ แบบ reflex ผมช้ามากเลยอะแบบ มันไม่คล่องอะมันไม่ว่องมันไม่ไวอะมันไม่เร็วอะ มันไม่จุ๊บจ๊าบเลยอะ แบบเอฟเฟกต์มันอลังการมากนะครับไอ้ skin เนี้ยเฮ้ยเพื่อนจะเพิ่งตายนะชู ตัวแบกเรา นี่ไงเจอ ulti เอออะไรวะเนี่ยแฟนนี่ <laughs> โคตรมั่วเลยนะครับแฟนนีตัวนี้ <laughs> รวมตัวกันตรงหลอดอ๋อมันบอกแบบนี้เลยเหรอมาเพื่อนมาเดี๋ยวทั้งให้ช่วยตีหน่อย เอ้ยจังหวะลัดหลอดยังคมอยู่นะครับอ้าวโดนเตะไปอีกแล้วกุชยอน เอาเพื่อนเอาเอา เออ ก็เกิดผมยังไม่คูลดาวนี่หว่าผมว่าอยู่ทำไมผมไม่มีแสงเอาเพื่อนตาย แย่ละ ปล่อยป้อมดีกว่าจังหวะนี้อ้า เออสวยสวย นี่ไงเพื่อนเราโหดอยู่ ไม่เป็นไรครับให้เพื่อนเราสู้ไปเราก็หลอยป้อมมาดีนี่ไงสู้ไม่ได้ดันป้อมไปดิครับ กูชอนไปไหนเราตีป้อมแล้วเพื่อนนี่นี่นี่ไง นี่ไงตีป้อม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  <laughs> โหนไม่เป็นเน้นตีป้อมละกันนะครับ อุ้ยเกือบไม่รอดฮะตานี้เมื่อกี้ถ้าแบบ ถ้าเราไม่จบอุ้ยแต่ภาพสวยมากเลยอ่ะดูดิ ภาพสวยมากเลยนะครับ skin เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ อุ้ยได้ M เฉยเลยแฟนนี้เล่นแบบนี้ก็ได้ M กับเขาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> <laughs> ดู damage ที่เราทำก่อน damage สามสิบห้าเปอร์โอ้โห damage เราถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับตาเนี้ยโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Fanny skin ใหม่ซึ่งเพื่อนๆน่าจะแบบเล่นน่าจะซื้อกันแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งได้มีโอกาสมาเล่นไงผมก็เลยอยากจะรีวิวไปเลยนะครับโอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆเพราะว่าผมเคลียร์งานแล้วอะน่าจะแบบช่วงนี้น่าจะแบบได้ว่างอาจจะไม่ได้ลงทุกวันนะครับแต่ก็ไม่ได้จะหายไปนานนะครับน่าจะหายวันสองวันอะไรเงี้ยแล้วก็ลงเรื่อยๆนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกัน
Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.